กระทรวงศึกษาธิการเปิดตัวโครงการสร้างโอกาสใหม่ให้ครูไทย แก้ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยกระทรวงศึกษาธิการจะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยหนี้สิน นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าในปี 2565 รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีเป้าหมายให้ครูได้ชำระหนี้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ หรือรวมหนี้ของครูมาไว้สถาบันการเงินแห่งเดียว กำหนดมาตรการที่เหมาะสมสำหรับการผ่อนชำระหนี้ของครูให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ข้าราชการครูมีเงินเดือนเหลือไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ลำบาก พร้อมเชิญชวนลงทะเบียนแก้ปัญหาหนี้สินผ่านทางเว็บไซต์ td.moe.go.th ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคม 2565
และดิฉันก็จะขอเชิญชวนท่านผู้ฟังนะคะ ที่เป็นคุณครูเนี่ยให้ไปลงทะเบียนแก้หนี้สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องหนี้นะคะ ไปลงทะเบียนแก้หนี้ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ลงทะเบียนออนไลน์ค่ะ ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สร้างโอกาสใหม่ให้ครูไทย เปิดลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาและจะยาวไปถึง 15 มีนาคมนะคะ
ด้านข้าราชการครูในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ มองว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ดี และอยากให้แก้ปัญหาให้ตรงจุด อาทิให้ย้ายหรือรวมหนี้ไปยังสถาบันการเงินอื่น จากที่เคยเป็นหนี้อยู่ เพื่อจะได้ผ่อนน้อยลง หรือให้หนี้ลดเร็วขึ้น
นโยบายของรัฐบาลก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับ แต่ว่าคนบางคน ข้าราชการบางคนก็นอกเหนือจากหนี้ในระบบก็ยังมีนอกระบบ น่าจะให้ไปในธนาคารอื่นนะครับ ให้ไปอย่างสหกรณ์ข้าราชการ หรือว่าธนาคารกรุงไทยอะไรพวกนี้ที่มันจะเป็นแนวทางที่สะดวกกว่า
สองนะครับ อยากให้รัฐบาลนะครับ ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ดังกล่าววันนี้นะครับ เกี่ยวกับหนี้สินครูนะครับ หรือว่าเพิ่มวงเงินในการสนับสนุนนะครับ หรือว่าช่องทางต่างๆนะครับ เพื่อให้มีช่องทางที่หลากหลายนะครับ นะ ในการที่จะช่วยเหลือนะครับ บุคลากรทางการศึกษาครับผม
ปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการได้มีการจัดตั้งสถานีแก้หนี้ครู ทั้งในระดับจังหวัดและระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทีมข่าว สวท ฝางรายงาน